คักแท้พี่น้องเอ้ย นี่ ใกล้จะสุกแล้ว สุกแล้วนี่นะ นี่ นอนใบหางสิงไค โอ้ หอม หอม ไฟไหม้ใบหางสิงไคนี่เนาะ เดี๋ยวเราจะเอามากินเนาะ สุดยอดเลย นี่ หอม หอมตวดตวดเนาะ นอนใบหัวสิงไค หอม หอม มาพี่น้อง กินไก่ ปิ้งไก่กันบัดนี้ ปิ้งไก่นอนใบหางหัวสิงไคนี่เนาะ ป้า สุดยอดเลยพี่น้อง หอม หอมกรอบ เนื้อคักๆ สดๆ เนาะ ยอดอีหลี สุดยอดอีหลี มา มากินนำกันเลย คักคักคัก